โอ้ยฝนก็ตกว่าฝน
วันนี้วันอะไร
วันนี้วันหยังวันพุธติ วันหยัง
วันหยังเอา
สิวันพุธตั่ว
วันพุธสี
สีเหลือง
ให้โอกาส
สีอิหยังนี่ เขียวขาว
ไม่เคยเรียนหนังสืออ่ะ วันพุธสีเขียว
อ่ะเด้อ
เบิ่งสุดฉันได้ไหม
มาบ่งอีเด่น
มันเป็นแมงครับเลยเนี่ย ไปเจ้าของกันยังใส่สีเขียว
อ๋อใส่ซุมื้อนั่นล่ะ
มื้อนี้ผู้ใดสวนไปโคกไปป่าบ่ไปเด้อ
จั่งใดสิบ่ไปโคกไปป่ามันเป็นหยัง
เบิ่งชุดฉันติล่ะ เขาสิลงแล้ว เขาสิว่าต้นไม้เขาสิ หันกิน ให้ไปซื้อบักลำไยได้มาบ่ล่ะ
บ่แหล้ว
ไปบ้านไอ้เจนะ
ก็มีแต่เจกับแม่ตั่วอยู่หั้น
เอ้า ไอ้เจกับแม่ล่ะขายอยู่น่ะ ก็คือบ่เอามา
เอามาบ่ได้ บ่มีตาชั่งหยังวะ
เอ้า ขายของจั่งใดคือบ่มีตาสั่ง
ก็บ่มีหั้นแหล้วตาเลาบ่อยู่แหม
ตาหยัง
ตาเลาออกไปข้างนอก ไอ้เจกับอีแม่เลาขายบ่ได้ดอก
เราตาสั่งไปนำติ
ก็บ่แหล้วตาเลาบ่อยู่ ชั่งก็อยู่บ้านหั้นแหล้วแต่ว่าตาชั่งน่ะเลาบ่อยู่ ตาเลานี่สิชั่งน่ะ
ก็ไอ้เจกับแม่ก็สั่งได้
สิชั่งได้จั่งใดก็ยังว่าตาชั่ง คันบ่มีตามันสิชั่งได้ติ บ่ซั้นสิเอิ้นเฮ็ดหยังตาชั่ง
โอ้ย ก็เลยว่าไปทั่วเนาะผู้ใดสั่งก็ได้หมดละบ่าวไก่เขาเอิ้นตาชั่ง
บ่แม่นดอกบ่แม่นดอกมาหาตั๋วหลาย
บ่แม่นสิให้ตาสั่งได้ผู้เดียวว่าซั่นคนหมดบ้านหมดเมืองเขาสิได้ขายของติ
จั่งแหล้วก็สิบ่ไปนำเอาตาพู้นติมาชั่ง
โอ้บัดห่าตาตุ้ยไปแล้วสิเฮ็ดจั่งใด
สินำหาตาผู้อื่นพู้นล่ะตั่ว
บ่ได้ขาย ปึก ให้ออกบ้านแต่ละเที่ยนี่ มันแดดๆๆๆไปหยังก็บ่ได้มาดังใจ
ก็ได้ยินแต่ว่าตาชั่งตาชั่งเนาะ เจกับอีแม่เลาสิชั่งได้อยู่บ่ก็เลยคิดนั่นนะ
ใกล้โพด ฉลาดนะเลี้ยงโง่ๆน่ะ
ไม่ค่อยกินไม่ยากหรอกลำไยน่ะ
บ่ได้กินดอก
รอตาแล้วมาก่อน
มื้อใดก็มื้อนั่น สองมื้อแล้วเด้เจ้าเป็นอยู่เสีย
รอเอา
ล้อตาล้อตาน่ะ
บ่รอตาสิรอไผมันสั่งมันบ่เคยได้ยินนะว่ายายสั่งจักเที่ย ก็ได้ยินแต่ว่าตาสั่งตาสั่งเด้เนาะ
ผู้ใดสั่งก็ได้หมดละบ่าวไก่
อยากดอกซื้อเองโลดสั่น
ไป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 หาซื้อ
รู้มั้
บ่มีสิได้กินดอกเนาะ
ฝนกระตก
แม่นหยังบัดทีน่ะ
ฝนกระตก
เบิ่งชุดเบิ่งชุดให้เกียรติชุด
ฝนตก
นี่แน่ หวย
โอ้
ไปหาซื้อบอกลำไยมาให้ฉันกินไป
ไปหาซื้อใส่ดอกเว้ย มันมีแต่บ้านเจแล้วมันหลาย
ก็ไปบ้านเจละ
โอ้ย ไปสักข้าวดอกสั่น
เจสั่งเด้อ
เออเออเออ
ไผสั่งก็ได้หมดละ
ว่าสั่นเจ
ชุดหลาย
สักแล้วเคยได้ยินแต่ตาสั่งเนาะบ่เคยได้ยินว่าเจสั่งเด้ล่ะ